เตาย่างซาลาแมนเดอร์ไฟฟ้านะครับ เอ่อตัวนี้เสียบปลั๊กได้นะครับ ใช้ไฟประมาณ สองพัน สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ เสียบปลั๊กแล้วไฟจะโชว์นะครับ สีเขียวนะครับ บิดลูกบิด ตั้งอุณหภูมินะครับ บิดลูกบิดไฟส้มติดก็คือฮีเตอร์เริ่มทำงานนะครับ ถ้าอุณหภูมิถึงที่เราตั้งนะครับ ไฟสีส้มจะดับนะครับ นี่เป็น ตะแกรงนะครับ เราสามารถ ขยับชั้นได้นะครับ นี่ถาดรองน้ำมันนะครับ ตัวความร้อนจะอยู่ด้านบนนะครับ เป็นแท่งฮีเตอร์นะครับ ก็ ใช้งานเสร็จก็พยายามเช็ดนะครับ เช็ดหมาดๆก็พอนะครับ อย่าฉีดน้ำนะครับ